ไปไหนลูกไปไหนคะ ไปไหนเนี่ยดูวุ่นวายจัง อ๋อไปไหนคะเอากีตาร์ไปที่ไหนคะ อุ้ย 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 อุ๊ย นักเรียน มาวางให้ค่ะคุณครูวางบนหัว โอเคบ๊ายบาย โชคดีนะไปโรงเรียนโชคดีนะ โอ้ยโอ้ยกระเซิงมากโอ้ยเจ้าไหน อันนี้ด้วยเหรอ ไหวปะเนี่ย ถือไหวปะเนี่ย เอาถือไม่ไหว ถือไม่ไหวถือไม่ไหววันหลังเดี๋ยวมาเอา วันหลังมาเอาใหม่จ้ะ โอ้ยโอ้ย นี่ก็ถือไม่ไหว บาย
กินข้าวเองกินข้าวกับอะไรคะ
ค่ะ
น้ำซุปเหรอคะ
นี่เลยค่ะ
เออค่ะนี่แครอทเหรอคะ เก่งจังค่ะมีไก่ด้วยใช่ไหมคะ
ชงค่ะนี่ค่ะ
นี่ อ่ะ อื้อหือ ฝีมือคุณแม่เป็นยังไงคะ อร่อยไหมคะ
อร่อย
ไหนอร่อยยังไง
ไม่เหนียวอ่ะ
สุดยอดยังไงคะ
ไม่เหนียว
เพื่อนนิ้วเดี๋ยวเช็ดนะคะ อร่อยสุดยอดทำไงคะไหนเยี่ยมเลยค่ะ